อยากเกมไม่อยากเกมตัวร้ายเดี๋ยวกูจะเคลียร์นะมึงเองกูแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้โคตรสารพัดช่วยเหลือผู้คนก็มาเอานัดต่อนัดด้วยนาฬิกาก็มือแสนวิเศษมันดัดแปลง กูจะแปลงเป็นฮิสบานะที่ใครได้พบได้เห็นหรือเคยได้เจอก็คงแปลกใจ ที่ผมคนนี้เป็นแปลงรูปร่างหน้าตาแล้วก็ร่างกายก็ทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่ normal guy แต่เป็นใคร
เป็นใครวะ
เป็นเบนเทนไงเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดก็มือผมได้แรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดทรงพลังอย่างมากไม่มีเด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน
ใครวะ
เป็นเบนเทนเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเย่เย่ก็มือผมได้แรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดเสียจนเกินคาดพลังอย่างมากไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดไม่ใช่ normal guy
เป็นใครวะ
เป็นเบนเทนไง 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 จะมาจะมวยจะคุยอะไรก็เข้ามาเคยเป็นเบนเทนไง
วิวเทนิสันฉันกลัวนายที่ไหน ว่าแต่เกวนกวนเมลอยู่ไหนล่ะ